In the still and silent space, I lift my heart, I seek your face. Peace surrounds me as I wait. Your presence here I contemplate. Holy, holy, hear them sing. Holy, holy, heaven rings.
สวัสดีครับ ผมทักจาก Tux Story นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โฮชิดะเมียวเกงกุนะครับ เป็นศาลเจ้าในจังหวัดโอซาก้านะครับ เป็นศาลเจ้าที่มีความร่มรื่นและสวยงามมากนะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศความสวยงามของศาลเจ้าที่นี่นะครับ ก็เป็นศาลเจ้าที่อยู่ในเมืองโอซาก้านะครับ ขับรถจากบ้านผมมาแค่ สี่สิบ นาทีนะครับ ศาลเจ้าโฮชิดะเมียวเกงกุ เป็นศาลเจ้าชินโตเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในเมืองคาตาโนะ จังหวัดโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีชื่อเสียงด้านความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับดวงดาวและโชคชะตา โดยเฉพาะการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและเสริมดวงให้ผู้ที่มีศรัทธานั้นมีชีวิตที่ดีและมีความสุขนะครับ ศาลเจ้านี้มีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าเมียวเกงโบซาสุนะครับซึ่งเป็นเทพดาวเหนือและเป็นที่เคารพบูชามาอย่างยาวนานนะครับ เชื่อกันว่าพระองค์มีอำนาจคุ้มครองผู้เดินทาง ปกป้องจากภัยพิบัติ และเสริมดวงด้านโชคลาภนะครับ ศาลเจ้าแห่งนี้ยังมีตำนานเกี่ยวกับการปรากฏของดาวตก ซึ่งถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้านะครับ ที่ศาลเจ้าแห่งนี้จึงได้รับความนิยมจากชาวเมืองโอซาก้าและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เดินทางมาที่นี่เพื่อมาขอพรกับเทพเจ้าดาวเหนือนะครับ เพราะว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นเขาต้องเจอกับภัยพิบัติจากธรรมชาติมากมายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับ ที่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับภัยพิบัติธรรมชาติเต็มรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพายุไต้ฝุ่นแผ่นดินไหวสึนามินะครับ เรียกได้ว่าโจมตีประเทศญี่ปุ่นทุกปีนะครับ ดังนั้นเทพเจ้ากับความเชื่อและความศรัทธาที่ชาวญี่ปุ่นมีให้นั้น จึงไม่มีวันหมดไปจากแผ่นดินญี่ปุ่นนะครับ ถือว่าเป็นศาลเจ้าที่มีความสะอาดและก็ร่มรื่นเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะที่ผมมาที่นี่นะครับ พอดีผมมาทำงานแถวนี้แล้วก็ขับรถผ่าน ก็เลยแวะมาถ่ายทำวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ อากาศดีมากนะครับวันนี้ นี่คือทางเดินที่ผมจะต้องเดินขึ้นไปสู่ยอดเขานะครับ ที่จะมีศาลเจ้าหลักตั้งอยู่ด้านบนนะครับ ศาลเจ้าโฮชิดะเมียวเกงกุถูกก่อตั้งขึ้นในปีคศแปดร้อยสิบหกนะครับ โดยมีความเชื่อเกี่ยวกับคุไกหรือที่รู้จักกันในชื่อโคโบไดชิ ผู้ก่อตั้งศาสนาพุทธนิกายชินกอนในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ในช่วงที่คุไกกำลังปฏิบัติสมาธิอยู่นั้น เขาได้เห็นอุกกาบาตนะครับตกลงมาบริเวณยอดดอยที่เมืองคาตาโนะ เขาเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าแห่งดวงดาวเมลเกงโบซาสึนะครับ เทพเจ้าแห่งดาวเหนือ ชาวบ้านช่วยกันสร้างศาลเจ้าเพื่อเป็นสถานที่บูชาอุกกาบาตนี้นะครับ และเพื่อสักการะบูชาเมียวเกงโบซาสุนะครับ ที่เป็นเทพเจ้าแห่งการปกป้องและนำทางแห่งโชคชะตา ดังนั้นศาลเจ้าโฮชิดะเมียวเกงกุจึงมีอายุมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี และยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นักเดินทางทั่วประเทศญี่ปุ่นและทั่วโลกต้องการเดินทางมาขอพรเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากชีวิตนะครับ ตอนที่ผมดูในแผนที่ดูเหมือนว่าเขาลูกนี้จะไม่สูงเท่าไหร่นะฮะแต่พอเดินขึ้นมาเนี่ย ก็เล่นเอาหอบอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเดินถึง จุดสูงสุดของ ภูเขาลูกนี้นะครับ ระหว่างทางเขาก็ มีห้องสุขาให้เราได้ใช้บริการนะครับ เดี๋ยวขากลับค่อยมาใช้บริการนะครับ ตรงด้านหน้าก็เป็นวิวเมืองโอซาก้านะครับ ก็ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ สามารถมองเห็นวิวโอซาก้าได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็เป็นศาลเจ้าที่ติดกับตัวเมืองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ซึ่งจะมีวางขายทุกศาลเจ้านะครับ ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะครับ และด้านบนก็จะเป็น จุดสูงสุดของศาลเจ้านะครับ ก็เป็นศาลเจ้าหลักนะครับ ที่เทพเจ้าสิงสถิตอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินขึ้นไปสักการะขอพรกับเทพเจ้าที่นี่นะครับ นี่คือสถานที่ ที่เทพเจ้าสิงสถิตอยู่นะครับ คนญี่ปุ่นจะนิยมนำโอซาเกะหรือว่าเหล้านะครับ มาถวายให้กับเทพเจ้านะครับ ข้างในก็จะมีขวดเหล้า อยู่หลากหลายยี่ห้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สิงคู่นะครับ ยืนอยู่ก็ รูปลักษณ์แปลกตาดีนะครับ ในระหว่างทางที่ผมเดินทางขึ้นมาบนจุดสูงสุดของภูเขาลูกนี้ที่เป็นสถานที่สิงสถิตของทวยเทพเทวาเทพเจ้าดาวเหนือนะครับ ผมก็เห็นรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับ วางตั้งอยู่ตามข้างทางหลายองค์เลยนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากศาลเจ้าแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระสงฆ์นะครับ เป็นศาลเจ้าที่พระสงฆ์สร้างขึ้นมาเพื่อบูชาเทพเจ้าดาวเหนือนะครับ ดังนั้นเราจึงจะเห็นว่าที่นี่เขามีการบูชาพระพุทธรูปด้วยนะครับ จึงเป็นศาลเจ้าที่มีความพิเศษมากกว่าศาลเจ้าอื่นนะครับท่านผู้ชม นี่คือหินสำหรับคนที่ชอบอธิษฐานนะครับ ให้เรามายก ลูกหินก้อนกลมๆตรงนี้ก่อนนะครับ มันมันหนักแน่นอนนะ เราก็จะรู้สึกว่าก้อนหินก้อนนี้หนักนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะอธิษฐานนะครับ อธิษฐานในสิ่งที่เราปรารถนา ถ้าสิ่งที่เราอธิษฐาน นั้นจะเป็นจริงได้เนี่ย หลังจากที่เรายกครั้งแรกเนี่ยมันจะหนักมาก หลังจากที่เราอธิษฐานเสร็จแล้วมายกอีกรอบหนึ่งมันจะต้องรู้สึกว่าเบานะครับ ถ้าเบาเนี่ยสิ่งที่เราอธิษฐานก็จะเป็นจริงนะครับ อันนี้ถามคนญี่ปุ่นมาเขาเขาอธิบายมาอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดนี้คือความเชื่อของคนญี่ปุ่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับศาลเจ้านั้นมีมาอย่างยาวนานกว่าพระพุทธศาสนานะครับ เชื่อกันว่าศาลเจ้ากับเทพเจ้าเนี่ย เกิดขึ้นมาพร้อมกับคนญี่ปุ่นใช่ไหมครับ และคนญี่ปุ่นปัจจุบันนี้เขาก็ยังเคารพนับถือเทพเจ้าอยู่นะครับทุกคน โครงสร้างและรูปแบบสถาปัตยกรรมของศาลเจ้าที่นี่เป็นแบบชินโตดั้งเดิมนะครับ เป็นศาลเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นในรูปแบบของศาลเจ้าชินโตโบราณนะครับ มีหลังคาโค้งสูงและใช้ไม้เป็นวัสดุหลักนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวตามศาลเจ้าของประเทศญี่ปุ่น ถ้ามีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดโอซาก้าก็อย่าลืมแวะมาที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ โฮชิดะเมียวเกงกุจินจะนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับศาลเจ้าที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นมีมาอย่างยาวนานนะครับ มีมาก่อนพระพุทธศาสนาของเรานะครับ เชื่อกันว่าคนญี่ปุ่นนั้นเกิดมาพร้อมกับเทพเจ้านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนแผ่นดินญี่ปุ่นเขาเชื่อว่ามีเทพเจ้ารักษาและก็สิงสถิตอยู่นะครับ ความเชื่อนี้ก็ยังสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้คนรุ่นใหม่ชาวญี่ปุ่น จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับศาลเจ้าน้อยลง แต่เชื่อนะครับ ทุกช่วงเทศกาลวันหยุด ของประเทศญี่ปุ่น สถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะศาลเจ้านะก็จะมีคนหนุ่มคนสาวเดินทางไปขอพรนะครับ เกี่ยวกับความรักการงาน คู่ครองหรือว่าการใช้ชีวิต ซึ่งศาลเจ้าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะมี เทพเจ้า ที่ให้พรแตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้น ความเชื่อเรื่องศาลเจ้าจึงจะยังคงอยู่กับคนญี่ปุ่นตลอดไปนะครับทุกคน สำหรับเส้นทางเดินกลับไปด้านล่างเนี่ยจะมีอีกหนึ่งเส้นทางนะครับ ก็คือเส้นทางนี้ครับเขาบอกว่าให้เดินกลับทางนี้ได้นะครับ ตอนที่เราขึ้นมาเราจะขึ้นมาจากทางนี้นะครับ ขากลับก็จะมีอีกหนึ่งเส้นทางให้เราเดินกลับตรงนี้ครับ น่าจะเป็นการเดินทางกลับที่ง่ายกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เส้นทางนี้ในการเดินกลับไปด้านล่างนะครับ สำหรับจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจของศาลเจ้าแห่งนี้ก็จะมีประตูโทริอิและทางเดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศาลเจ้ามีบรรยากาศอันเงียบสงบและมีทางเดินขึ้นเนินเล็กน้อยผ่านประตูโทริอิสีแดงอันโดดเด่นนะครับ มีแท่นบูชาเมียวเกงโบซาสึนะครับ ซึ่งเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์ที่นักท่องเที่ยว เดินทางมาแสวงบุญและขอพรให้มีโชคลาภนะครับ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากตัวเองนะฮะ และก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีน้ำจากแหล่งธรรมชาติที่ผู้คนเชื่อว่ามีพลังในการชำระล้างสิ่งชั่วร้ายนะครับ และด้านบนยอดภูเขาท่านผู้ชมก็ได้รับชมไปละ คือวิวของจังหวัดโอซาก้านะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ศาลเจ้าแห่งนี้สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่เราสามารถบริจาคเงินให้กับทางศาลเจ้าได้นะครับ สำหรับคนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ขอให้แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นที่สิงสถิตของเทพเจ้านะครับ ดังนั้นกรุณามาท่องเที่ยวด้วยความสำรวมและแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะครับ และเส้นทางการเดินทางมาที่ศาลเจ้าแห่งนี้เดี๋ยวผมจะเขียนข้อมูลไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับสำหรับข้อมูลการท่องเที่ยวศาลเจ้าโฮชิดะเมียวเกงกุนะครับศาลเจ้าที่มีความสวยงามในจังหวัดโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ ภาพยนตร์ anime ของประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าคิมิโนะนาวะก็ ถูกสร้างขึ้นมาจากศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจจากเทพเจ้าดาวเหนือที่ศาลเจ้าโฮชิดะเมียวเกงกุนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบหนัง anime ของประเทศญี่ปุ่นคงรู้จักหนังเรื่องคิมิโนะนาวะเป็นอย่างดีนะครับสำหรับผมนั้นยังไม่เคยดูนะครับท่านผู้ชม ศาลเจ้าแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองคาตาโนะนะครับในจังหวัดโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับ เป็นสถานที่ประดิษฐานของเทพเจ้าอาเมโนะ มินากะนิชิโนะคามินะครับอ่านค่อนข้างยากนะครับสำหรับเทพเจ้าองค์นี้นะครับ พื้นที่โดยรอบของเมืองคาตาโนะได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งดวงดาวนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากมีตำนานเกี่ยวกับทานาบาตะและเรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาวมากมายนะครับที่เมืองแห่งนี้ แม้ว่าศาลเจ้าโฮชิดะเมียวเกงกุจะไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นต้นแบบโดยตรงของภาพยนตร์คิมิโนะนาวะก็ตามนะ แต่ว่า ก็มีจุดที่สามารถเชื่อมโยงกันได้หลายประการนะครับ ดังนั้นคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะคนโอซาก้าเนี่ยเขาก็เชื่อว่าหนังเรื่องคิมิโนะนาวะหลับตาฝันถึงชื่อเธอนะครับ ก็มีความเชื่อมโยงกับศาลเจ้าแห่งนี้นะครับสำหรับผมนั้นหนังเรื่องคิมิโนะนาวะหลับตาฝันถึงชื่อเธอเนี่ย จะมีความสัมพันธ์กับศาลเจ้าแห่งนี้หรือเปล่าคงไม่มีความสำคัญสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมชอบเดินทางไปท่องเที่ยวตามศาลเจ้าต่างๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับและที่ศาลเจ้าแห่งนี้ก็มีความสวยงามมีความสงบร่มเย็นเป็นอย่างมากนะครับเหมาะแก่การเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่เป็นอย่างมากเพราะว่าเต็มไปด้วยต้นไม้ที่มีความสวยงามและก็ธรรมชาติที่งดงามอุดมสมบูรณ์ที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ และที่สำคัญสะอาดมากนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศของความเป็นญี่ปุ่นแท้เนี่ยผมแนะนำให้เดินทางไปท่องเที่ยวตามศาลเจ้านะครับเพราะว่าคุณจะได้ความรู้สึก อารมณ์ร่วมกับคนญี่ปุ่นในอดีตนะครับ เพราะว่าการเดินทางมาท่องเที่ยวตามศาลเจ้าเนี่ยจะสัมผัสถึงธรรมชาติและก็วัฒนธรรมที่แท้จริงของญี่ปุ่นนะครับมากกว่าการเดินทางท่องเที่ยวตามวัดในประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าวัดก็สัมผัสถึงพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับก็ยังไม่ได้สัมผัส คนญี่ปุ่นอย่างแท้จริงนะครับศาลเจ้านั้นเกิดมาพร้อมกับคนญี่ปุ่นนะครับดังนั้นถ้าเราต้องการสัมผัสธรรมชาติและสัมผัสกับคนญี่ปุ่นและวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่แท้จริงเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับเดินทางไปท่องเที่ยวตามศาลเจ้านี่แหละดีที่สุดและตอบโจทย์ที่สุดสำหรับคนที่ต้องการสัมผัสประเทศญี่ปุ่นและวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่แท้จริงนะครับท่านผู้ชม
In the still and silent space, I lift my heart, I seek your face. Peace surrounds me as I wait. Your presence here I contemplate. Holy, holy, hear them sing. Holy, holy, heaven rings. Holy, holy, I hear them sing. Ooh, through the night, watch my voice take wing, joining with the heavenly throng in this eternal, endless song.